สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่นอนไม่หลับ นอนยาก วันนี้เรามีวิธีและเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากกันค่ะ ยุค 4.0 หลายคนประสบปัญหาเรื่องการนอน นอนไม่หลับ หรือบางครั้งก็นอนไม่เต็มอิ่ม อาจจะด้วยความเครียดและสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยมลภาวะ กลับไปห้องนอนก็มีสภาพไม่เอื้อต่อการนอนอีก วันนี้เรามี 4 วิธีการจัดห้องนอนให้น่าอยู่ ขจัดปัญหาการนอนไม่หลับ ให้เราได้พักผ่อนพร้อมรับวันใหม่มาฝากค่ะ วิธีที่ 1 ติดผ้าม่านเพิ่มความเป็นส่วนตัว การจัดห้องนอนให้น่าอยู่ ผ้าม่านเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ควรมีในห้องนอน เพราะนอกจากจะเพิ่มความเป็นส่วนตัวแล้ว ผ้าม่านยังช่วยบังแสงที่ลอดเข้ามา และช่วยกันความร้อนได้อีกด้วย ตามธรรมชาติของมนุษย์ จะสามารถนอนหลับได้ดี นอนหลับได้สนิท เมื่อห้องของเรามืดหรือสลัว หากมีแสงสว่างในห้องมากเกินไป แสงจะไปกระตุ้นระบบประสาทการรับรู้ ทำให้เรานอนหลับยากนั่นเองค่ะ วิธีที่ 2 จัดห้องให้เป็นระเบียบ วิธีการจัดห้องนอนให้น่าอยู่คือ ควรเคลียร์สิ่งของที่ไม่จำเป็นออกจากห้องก่อน เพราะหากรกเกินไปจะเป็นแหล่งรวมของฝุ่นและสิ่งสกปรกต่างๆ แย่ไปกว่านั้นคือเป็นแหล่งซ่องซุ่มของสัตว์ร้ายเช่น แมลงสาบ ตะเข็บ ตะขาบ เป็นต้น โดยเริ่มจากการคัดแยกสิ่งของที่ต้องใช้ไว้ฝั่งหนึ่ง และแยกที่ไม่ค่อยได้ใช้ไว้อีกฝั่งหนึ่ง ในส่วนของที่ไม่ค่อยได้ใช้ก็จะมาแยก ทิ้งหรือเก็บไว้ก่อนอีกที ทำให้เป็นนิสัย เพื่อให้บรรยากาศในห้องน่าอยู่ และสะอาดถูกสุขลักษณะ วิธีที่ 3 เพิ่มความอบอุ่นให้ห้องด้วยแสงไฟ บางคนที่กลัวความมืด พอมืดเกินไปก็นอนไม่หลับ แต่ถ้าสว่างเกินไปแล้วก็นอนไม่ได้อีก แนะนำให้หาไฟสีโทนอุ่น อย่างไฟส้ม หรือไฟเหลืองมาตกแต่งห้อง จะเลือกเป็นโคมไฟตั้งโต๊ะ หรือติดผนังก็ได้ จะทำให้บรรยากาศในห้องดูสบายตา สร้างบรรยากาศให้อบอุ่นมากขึ้น ราวกับอยู่ในโลกของเทพนิยาย ที่สำคัญสีอ่อนๆของไฟจะทำให้เราหลับง่ายขึ้นอีกด้วยค่ะ วิธีที่ 4 เพิ่มกลิ่นหอมสร้างบรรยากาศที่ดีให้ห้องนอน การจัดห้องนอนให้น่าอยู่ กลิ่นก็มีความสำคัญ ลองหาอโรมากลิ่นที่ชอบมาตั้งวางในห้องสักหน่อย อย่างกลิ่นลาเวนเดอร์ กลิ่นโรสแมรี่ คาโมไมล์ ที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายและสดชื่นในเวลาเดียวกัน ช่วยปรับความสมดุลอารมณ์ของเราให้ดีขึ้น หลังจากเจอความเครียดและเรื่องวุ่นวายมาทั้งวัน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 4 วิธีจัดห้องนอนให้น่าอยู่ที่เรานำมาแนะนำให้เพื่อนๆ ลองทิปพวกนี้ไปปรับเล็กผสมน้อยกับไอเดียของตัวเองดู แล้วจะรู้ว่าการจัดห้องนอนให้น่าอยู่นั้นทำได้ง่ายๆ แถมทำให้สุขภาพกายและสุขภาพจิตของเราดีขึ้นจริงๆ ที่สำคัญอย่าลืมทำความสะอาดห้องนอนบ่อยๆ เพื่อเพิ่มสุขลักษณะที่ดีให้กับตัวเรา ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการจัดห้องนอนนะคะ